จะพบท่านผู้ว่าการไฟฟ้าไอ้ผู้ว่าการรถไฟนะครับ
ดีนะฮะก็ต้องขอบคุณพี่น้องทุกท่านมากๆนะฮะที่เขาเรียกว่าอะไรฮะมารวมพลังของเรา
Satisfied. And I don't see nobody else.
นะฮะนะแล้วก็เมตตากรุณาเรานะฮะนะเราขอเวลาด้วยนะฮะนิด
เห็นใจกันหน่อยครับ
นะฮะนะช่วงนี้มันเหมือนเขาเรียกอะไรนะเวรซ้ำกรรมซัดนะฮะหน้าผมสู้นะฮะสู้นะฮะทุกคน
คนบอกอะ
จริงๆเนี่ยสำหรับตัวผมนะไม่ใครบอกไม่บอกไม่รู้อะ
เอา เอาคนที่ที่ว่านั่นน่ะคุยกันเรื่องสันติ
อ่าฮะครับ
เอาดึงตัวแทนมาคนตรงนี้ไม่ได้ บริษัทจัดหาที่ใหม่ให้ได้ใหม่ไหมเพราะตรงเนี้ยเขาจะทำแผ่นปูน
อันนี้ต้อง
ข้างหลังเจาะอีกนี่
ทุกคนทุกคนในตลาด
ไม่รู้จะอธิบายยังไงนะเพราะว่า
ทุกคน
เพราะว่าข้างหลังนะฮะถ้าเจาะคนก็เยอะกว่านี้นะฮะเพราะความเดือดร้อนจะกระจายมากขึ้นนะฮะ
ตลาดนี้ให้อะไรกับพวกเราเยอะมาก ค่ะ
เอาเอางี้แล้วกันผมอยากเดินไปดูอ่ะนะสำหรับตัวผมเองเป็นเจ้าของล็อกด้วยนะฮะนะขอไปดูหน่อยนะฮะมีใครจะไปกับผมบ้างนะฮะ
เพียงแต่ว่า
นะผมอยากรู้เหลือเกินว่าข้างหลังเขาเจาะอะไรกันนะ
เพื่อเตรียมตัวแล้วก็ให้พวกเราได้ตั้งเจาะมาแล้วด้วย
นะฮะ